ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมตุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
รายงานแต่ว่า
ส่งยอดหน่อยยอดทั้งหมด85
แจ้งยอด
วิ่งรายงานนะอยู่นั่นได้ เดี๋ยวผมส่งต่อ
ไม่ลองดูว่า
พันตำรวจเอกดุลยมาน แยมา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขออนุญาตนำท่านเข้าสู่พิธีการ
กระผมร้อยตำรวจตรีประยุทธ์ปราบปรามตำแหน่งรองสารวัตรธุรการสถานีตำรวจภูธรรือเสาะนั่นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรและชั้นประทวนจำนวน85นาย มาเพื่อรอรับโอวาทเนื่องในวันตำรวจ นี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบ
สถานีตำรวจภูธรรือเสาะ ท่านผู้มีเกียรติและข้าราชการตำรวจทุกท่านครับ ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ถือเอาวันที่ 13 ตุลาของทุกปี เป็นวันตำรวจ สืบเนื่องจากที่ได้มีประกาศพระบรมราชโองการ ลงวันที่ 13 ตุลา พุทธศักราช 2458 แห่งชาติ และ การกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตน ลำดับที่ 2 การมอบใบประกาศเกียรติคุณข้าราชการ ขอกราบเรียนเชิญครับ
สารของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเนื่องในวันตำรวจวันเสาร์ที่ 13 ตุลาคม 2555 เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันตำรวจ เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ 13 ตุลาคมศุกร์นี้ ผม ขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังข้าราชการตำรวจ และพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยความจริงใจ ในรอบปีที่ผ่านมา ผมได้เห็นการปฏิบัติ ของเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งหลาย เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ต้องประสบกับปัญหา และข้อขัดข้องนานับประการศาสนา และพระมหากษัตริย์ 2. เป็นตำรวจมืออาชีพ ยึดมั่น ในหลักธรรมาภิบาล และ พร้อมเข้าสู่ประชาคมอันนับถือ อีกทั้งพระบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาล ให้ประชาชนที่รักและเคารพทุกท่าน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัยแคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งปวง สำเร็จผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน เคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดพยันตราย มี สุขภาพแข็งแรง สำเร็จผลในเรื่องของ ทุกอย่าง ในเรื่องของพึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน ขอบคุณครับ
หมดเท้า ตรง
ในบ้านเมือง ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า ตำรวจทุกนาย ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อันหนักหน่วงนี้ ด้วยความเสียสละอดทน เต็มเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ ทั้งการกวาดล้างยาเสพติด การป้องกันการก่อการร้าย ตลอดจน การรักษาความสงบเรียบร้อยใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจ สามารถนำความสงบสุขมาสู่สังคม ในนาม ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรา จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะต้องมุ่งมั่นประชาคมอาเซียนต่อไป ในวาระอันเป็นมงคล วันตำรวจ วันแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของข้ากล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้
งดเอา ตรง
ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อระงับทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า จะ ปฏิบัติหน้าที่
จะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรม
และยึดศีลธรรม
เป็นหลักประจำใจ
เป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยึดมั่นอยู่ในวินัย
จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ซึ่งระเบียบแบบแผน
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเชื่อฟัง
จะเชื่อฟัง
คำสั่งของผู้บังคับบัญชา
คำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และจักปกครอง
และจะปกครอง
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต ลำดับที่2ด้านป้องกันปราบปรามดีเด่น ร้อยตำรวจตรีสุชาติรัตนสุวรรณ อิน แก้วศรีนวล ลำดับที่6ด้านปราบปรามดีเด่น10 ตำรวจประหยัดมะลิวัน ลำดับที่6ด้านสืบสวนดี10 ตำรวจ ไพลินรักแก้ว ลำดับที่7ด้านปราบปรามดีเด่น10 ตำรวจเอกปรีชาลีเฮม ลำดับสุดท้ายด้านป้องกันปราบปรามดีเด่น10 ตำรวจโท กนกศักดิ์คำแก้ว ทองนุ่ม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะ นายมหามานาเซสมาอิ
ท่านนายอำเภอรือเสาะ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลรือเสาะ เพื่อนข้าการตำรวจที่รัก และ แขกผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวอำเภอรือเสาะทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวัน สถาปนาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่ง ทุกปี นะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะได้จัดกิจกรรมในวันตำรวจ นะครับ ทุกสถานี ใน ทุกบช.ในวันนี้นะครับ ผมในนามของ ข้าการตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะขอขอบพระคุณท่าน นายอำเภอ ท่านนายกเทศมนตรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ก็ผมเอง นะครับ เข้ามารับ ราชการ ในตำแหน่งผู้กำกับการสถานีภูธรรือเสาะเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ 6 เดือน นะครับเศษ ตั้งใจว่าจะมุ่งมั่น แก้ไขปัญหา ต่างๆในพื้นที่อำเภอรือเสาะนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมา ข้าการตำรวจ ของสภ.รือเสาะ ก็ได้ทุ่มเท เสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในเรื่องของ ยุติเหตุการณ์การก่อความไม่สงบ ในเรื่องของการ ปราบปรามยาเสพติด ตลอดจน การดูแล การบริการพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการในพื้นที่อำเภอ ได้มีปริมาณคดี ความรุนแรงลดลงเป็นลำดับ ทั้งนี้ก็มาจากความร่วมมือร่วมใจ ของพี่น้องประชาชน นะครับมาจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของข้าราชการตำรวจอำเภอรือเสาะนะครับ ก็ผม ในนามของ ข้าราชการตำรวจสถานีภูธรรือเสาะขอขอบพระคุณทุกท่านณอีกครั้งหนึ่ง
ท่านผู้กำกับ ท่านข้าราชการ ตำรวจทุกท่าน ท่านนายก ท่านผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ตลอดจน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญ ของข้าราชการตำรวจ ซึ่งถือว่า ตลอดระยะเวลา 90 ปีที่ผ่านมา หน้าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 97 ที่ได้ จัดตั้ง หน่วยงานที่มีการรวม ซึ่งเดิมที อาจจะเรียกว่ากรมตำรวจ ปรับเปลี่ยนมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดิมทีข้าราชการตำรวจ ก็อยู่ร่วมทำงานด้วยกัน เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงมหาดไทย ตอนหลังมา ทั้งอัยการทั้งตำรวจก็เพื่อ ที่จะให้สอดคล้องกับภารกิจก็มีการปรับเปลี่ยน ไปตามภารกิจ แต่หน้าที่ของข้าราชการตำรวจ จากศาลของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คงจะ บอกให้กับท่านผู้มีเกียรติทราบว่าภารกิจของข้าราชการตำรวจ ยิ่งใหญ่และก็มากมาย ดังคำ กล่าว ที่ว่า สมัยผมจำได้ว่าสมัยอธิบดีกรมตำรวจท่านเผ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่า
ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ และพี่น้องข้าราชการตำรวจ ที่เคารพรักครับรวมถึงภาคพลังประชาชนที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นกำลังใจ เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติในวันนี้ครับ กระผมนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ ก็ขอชื่นชม และขอ ดีใจนะครับที่มาเห็น ภาพแห่งการ ร่วมไม้ร่วมมือกัน เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติในโอกาสนี้ ก็ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลรือเสาะและในพื้นที่ ขอขอบคุณ พี่น้องข้าราชการตำรวจที่นำโดยท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรรือเสาะ และข้าราชการตำรวจทุกท่านครับ ที่ได้เสียสละ ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น สร้างความสุขนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ในการได้รับการบริการ ก็ยอมรับว่า ในพื้นที่แห่งนี้นั้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยกว่าพื้นที่อื่นๆลำบากกายลำบากใจกว่าพื้นที่อื่นๆก็ให้ นำเรียนว่า ท่านนายอำเภอได้นำเรียนว่า ต้องรู้อะไรหลายๆอย่าง
ชุดขมิ้นดง ชุดที่3ชุดท่าเรือค่ะ ค่ะชุดที่ 4 ชุดคชสารค่ะ ชุดที่ 5 ชุดดาวเรือง นะคะท่านที่ 2ขอเรียนเชิญตัวแทนมอบของกระเช้าค่ะ ตอนนี้เราพร้อมนะคะ ขอเรียนเชิญตัวแทนมอบของกระเช้าค่ะ ตอนนี้เราพร้อมนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไป ค่ะ ลำดับต่อไป และลำดับที่ 4 นะคะ ตัวแทนอรมชุมชนรือเสาะค่ะ ขวัญและกำลังใจที่มอบให้กับท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรรือเสาะค่ะ เป็นการมอบดอกไม้นะคะเพื่อ
ขอบคุณมากเลยบรรยากาศอย่างนี้ หาไม่ค่อยได้นะเดี๋ยวนี้นี่ครั้งแรก เดี๋ยวต้องไปให้โฆษกด้วยอยู่ตรงนั้นไม่มีใครให้อยู่
เรียงกันไปเลยนะคะ
เอา ยืนต่อกันไปเลยยืนต่อกันไปเลย ไม่ได้ดู
รักใครชอบใครรักใครชอบใครดูนะ ท่านนายกครับท่านรักใครชอบใครมองไหม รักทุกคนครับรักทุกคน ถ้าถือแค่3 ดอก
เอาให้ทุกคนเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณกับข้าราชการตำรวจทุกนายนะ ตัวแทน
หมด
ครับ
เดี๋ยวเราร่วมรับเป็นสรรเสริญข้าราชการตำรวจ
ที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะภาคของประชาชน
ในนามของภาคตัวแทนประชาชน
เข้ามา ร่วมในกิจกรรม
ตัวแทนของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนขอขอบพระคุณ
และพิธีมอบ ดอกไม้
สำหรับตัวแทนภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน
และ พิธีต่างๆที่ในวันนี้เนี่ยซึ่ง
และก็ขอขอบพระคุณณโอกาสนี้ค่ะ
ตั้งแต่การปฏิบัติหน้าที่ของผมที่ผ่านมาเนี่ยตลอดเวลามาเนี่ยก็ยังไม่ปรากฏ เหตุการณ์พี่น้องประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเราในวันนี้
บัดนี้นะครับพิธีการครับ เวลานี้เรียนเชิญ ร่วมถ่ายภาพนะครับผู้
ขออนุญาตต่อครับต่อคำถามนิดนึงว่า
เข้ารับประกาศเกียรติคุณ ร่วมเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะครับ
ท่านจะฝากอะไรถึงชาวอำเภอรือเสาะบ้างครับ
อาจารย์เชิญครับ
ท่านจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวอำเภอรือเสาะครับ
ก็ ผมในนามของข้าราชการตำรวจขอ ยึดมั่น ปฏิบัติหน้าที่ตาม คำสั่งของผู้บัญชา โดยจะดูแลพี่น้องประชาชน
ทุกนายนะคะอพปรทุกนายเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพถ่ายร่วมกันค่ะ
จะประมวลลูกน้อง บัญชาด้วยความ เที่ยงธรรมด้วยความยุติธรรม
เรียนเชิญอพปรทุกนายค่ะ
นะครับ ก็ฝากพี่น้องว่า
ของอบตรือเสาะด้วยนะคะเรียนเชิญบันทึกภาพถ่ายร่วมกันค่ะสำหรับทีมงานอพปรค่ะ
วันนี้ นะครับ อปรส ตำรวจทุกนายมีความสุขและก็พร้อมที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน ครับขอบคุณ
ครับสำหรับพิธี
ในฐานะผมเป็นประชาชน คนหนึ่งของอำเภอรือเสาะวันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรม วันตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้จัดขึ้น ผมรู้สึก ปลาบปลื้มและภูมิใจอย่างยิ่งที่ ในอำเภอรือเสาะมีนายตำรวจดีๆหลายท่าน โดยเฉพาะท่านผู้กำกับได้วางแผนและนโยบายต่างๆ ให้ทุกผู้ใต้คำบัญชาของท่านได้ไปปฏิบัติ เพื่อดูแลทุกสุขความปลอดภัยของประชาชน ซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง และต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตเอ่ยถึง ท่านตำรวจนายหนึ่ง คือพันตำรวจโทจักรกฤษ วงศ์พรหมเมธ <coughs> ท่านเป็นนายตำรวจที่ <coughs> มีความจริงใจตั้งใจจริงในการทำงาน เพราะว่าท่านจะออกตรวจเยี่ยม ทุกชุมชนทุกชาวบ้านตั้งแต่ ค่ำคืนตั้งแต่หัวรุ่งจนถึงค่ำคืน ทุกวันโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เพราะว่าท่านมีความรักการเป็นตำรวจอยู่ในสายเลือดของท่านอย่างแน่นอนในบุคคลนี้ เพราะว่า ท่านเป็นนายตำรวจที่พยายาม เข้ากับประชาชนและ ประชาชนให้ความร่วมมือกับท่านเป็นอย่างดี ท่าน ได้ออกปฏิบัติหน้าที่จนได้รับความไว้วางใจจากชาวบ้าน ชาวบ้านมีความเชื่อมั่น และศรัทธาในตัวท่านเหมือนกับท่าน เป็นขวัญใจของชาวรือเสาะท่านหนึ่ง ปัจจุบัน นี้ผมว่าในกรมตำรวจนี้จะหาตำรวจดีๆได้ก็ไม่ใช่ง่ายนัก แต่บุคคลนี้ท่านมีจิตใจ ที่ความเป็นตำรวจอย่างแท้จริง ในเมื่อกรมตำรวจมีตำรวจดีๆอย่างนี้ก็อยากให้ผู้บังคับบัญชาเบื้องสูง ได้รับรู้ไว้ด้วยว่าท่านเป็นตำรวจผู้หนึ่งที่เหมาะสมกับคำว่า เป็นตำรวจ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง